สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาชมนะครับ เป็นวัตถุมงคล ของหลวงปู่หงส์นะครับ กำลังร้อนแรงอยู่ในขณะนี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ กำลังร้อนแรงสุดๆนะครับ เพราะว่า มี แต่คนพูดถึงหลวงปู่หงส์ทุกวันเลยครับนะครับ ก็ ช่องไหนก็เปิดไปช่องไหนก็จะมีแต่หลวงปู่หงส์นะครับเพื่อนๆก็ ผมก็เลย เอามา แบ่งปันให้นะครับนะ ก็ กำลังร้อนแรงนะครับเพื่อนๆช่วงนี้กำลังร้อนแรงมากเลยครับ ก็เลยต้องมาทำคลิปนี้ออกมานะครับ เดี๋ยวจะตกกระแสนะครับนะเดี๋ยวตกกระแสนะครับ เพราะว่าช่วงนี้กำลังดังมากเลยครับนะเดี๋ยวตกเทรนนะครับเดี๋ยวตกเทรนนะครับเพื่อนๆชั่วโมงนี้ไม่พูดถึงหลวงปู่หงส์ไม่ได้แล้วนะครับ ร้อนแรงจริงๆฮะร้อนแรงแบบฉุดไม่อยู่นะครับ วัตถุมงคลของท่านเนี่ย ก็ จับต้องไม่ได้เลยครับ จับต้องไม่ได้เลยครับขึ้นหมดเลยครับ เพราะว่ามีความต้องการนะประชาชนมีความต้องการมาก วัตถุมงคลก็โดนกว้านซื้อไปหมดนะครับ ผมก็ ไปขอแบ่งมานะแบ่งมาจากสายตรงนะครับเพื่อนๆเอานี้ผมขอแบ่งมาจากสายตรงนะครับเพื่อมาแบ่งให้สมาชิกในช่องนะครับ ก็โดนบวกมานะครับเพื่อนๆผมก็โดนบวกมาเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเนี่ยโดนบวกมาเพราะว่าวัตถุของท่านนี่ ขึ้นรายวันเลยครับเพื่อนๆนะ ขึ้นรายวันนะครับเพื่อนๆราคานี่ต้องเช็ควันต่อวันเลยนะครับ ก็ผมเห็นก็ หลักๆก็ วัตถุมงคลหลักๆของท่านก็ขึ้นหลักหมื่นหลักแสนแล้วนะครับ หลักหมื่นหลักแสนหมดแล้วหลักๆนะครับ ก็อยากเอามาแบ่งปันให้สมาชิกในช่องไว้บูชานะครับ ก็กำลังร้อนแรงจริงๆนะครับนะ ก็ รุ่นนี้ราคายังจับต้องได้นะครับเพื่อนๆราคายังไม่แรงนะครับเพื่อนๆยังจับต้องได้อยู่นะครับนะ ผมมีอยู่แค่3องค์นะครับเพื่อนๆนะ ผมมีอยู่แค่3องค์นะครับนะเพราะว่า หาของไม่ค่อยมีนะครับหายากก็ขึ้นราคากันหมดแล้วผมก็เช่าไม่ไหวเลยครับนะผมก็เช่าไม่ไหวแล้วครับบวกเยอะมากเลย ช่วงนี้ราคาหลวงปู่หงส์นี่ แรงทั้งแรงทั้งแพงทุกรายการเลยนะครับ ครับผม เพื่อนมาดูนะครับเนี่ย อันนี้จะมาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับเพื่อนๆเนี่ย กล่องต้องเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย นะจะมียันรอบกล่องเลยครับนะ อักขระยันรอบกล่องเลยครับเพื่อนๆเนี่ยอักขระยันนะครับ ก็ ด้านบนเขียนว่าหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับเพื่อนๆนะจะมีเขียนว่าเสาห้า รุ่นเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขนะครับนะ แล้วก็ ด้านล่างเป็นวัดเพชรบุรีจังหวัดสุรินทร์นะ ปลุกเสกวันที่ 20 มีนา 2553 นะครับ ครับผม นะพร้อมกล่องฮะพิเศษนะเพื่อนๆนะพิเศษนะครับองค์นี้ เพื่อนๆดูด้านหลังนะครับเพื่อนๆนะ นี่ฮะเพื่อนๆดูด้านหลังนะครับนะ ก็จะมีแถมคาถา พระขุนแผนให้ด้วยนะครับเนี่ย เดิมมาจากวัดเลยนะครับเนี่ย คือองค์นี้ ผมไม่ได้ จัดพิมพ์เองนะครับผมไม่ได้จัดพิมพ์เองนะครับอันนี้ จากวัดจัดพิมพ์มาให้นะครับผมไม่ได้จัดพิมพ์เองนะ ก็จะมีใบฝอยพระคาถาพระขุนแผนนะเนี่ย มีทุกองค์นะครับเพื่อนๆเนี่ยดูฮะ นะครับมีทุกองค์นะครับนะเป็นคาถาขุนแผนเอาไว้สวดภาวนา เอาไว้สวดภาวนานะครับ ขอพรขอความเมตตามีเสน่ห์โชคลาภนะเอาไว้สวดฮะ แถมทุกองค์นะครับนะแต่ว่าเลย ครับ ฮะ ก็เพื่อนๆมาดูความสวยงามนะครับนะฮะ ก็จริงๆท่านก็จะมีหลายเนื้อนะมีขาวมีแดงมีดำนะแต่ว่าแดงจะนิยมนะเพื่อนๆแดงนิยมนะครับนะ ครับดูก่อนนะครับเนี่ย ขุนแผนท่านก็จะเด่นทาง เมตตามหาเสน่ห์เป็นเลิศนะครับนะ ขุนแผนท่านนะ ครับสร้างมาเพื่อให้พ่อค้าแม่ค้าพ่อค้าแม่ขาย ได้ทำมาค้าขาย นะเป็นเสน่ห์เมตตานะครับ ก็เสน่ห์เป็นค้าขายก็ได้นะครับนะเป็นเสน่ห์เมตตาก็ได้นะครับก็ เมตตามหาเสน่ห์เป็นเลิศฮะเนี่ยมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม เป็นเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามด้วยนะครับนะ เขาเรียกว่าหลวงปู่หงนี่ท่านเสกได้เข้มขลังมากเลยท่านไม่ศักดิ์สิทธิ์จริงฮะก็ไม่ดังขนาดนี้แน่นอนครับใครจะปั่นก็ปั่นขึ้นไม่ได้นะครับถ้าท่านไม่ดังจริงนะครับ นะเพื่อนดูนะครับเนี่ย ต้องคมๆชัดๆแบบนี้เลยซุ้มกระหนกนะครับเพื่อนๆ เนี่ยซุ้มกระหนกต้องคมๆลึกๆนะลึกๆคมๆชัดๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย แบบนี้เลยนะเพื่อนๆเนี่ยคมๆลึกๆเลยนะครับ ซุ้มกระหนกนะครับ เนี่ย ด้านในเป็นเส้นซุ้ม ด้านในเป็นเส้นซุ้มเส้นซุ้ม คมๆเลยนะเส้นซุ้มนะ ครับ ก็มีพระเกศคมๆชัดๆแบบนี้พระเกศ เพื่อนดูนะครับก็จะเป็นเม็ดพระศกเป็นเม็ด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 นะฮะเนี่ย ครับผมอันนี้จะมีหน้ามีตาคมชัดมากเลยนะครับ นะฮะ ดูนะครับก็จะมี นะฮะ ก็จะมีฝังตะกรุดงอ2ดอกนะครับเพื่อนๆฝังตะกรุดงอ2ดอกนะครับนะพิเศษเลยนะครับ นะ ก็เพื่อนๆมาดูมวลสารนะครับนะในเนื้อพระนะ เพื่อนสังเกตมาเนื้อพระก็จะมี แร่เม็ดขาวๆเป็นเนื้อว่านเนื้อผง เม็ดขาวๆอยู่ในเนื้อพระนะเนี่ย เพื่อนๆดูนะครับ มีเม็ดขาวๆอยู่ในเนื้อพระนะเป็นเม็ดแร่เม็ดมวลสารเม็ดว่านนะครับมีทั่วองค์พระนะครับเพื่อนๆเนี่ย นะครับมีทั่วองค์พระเลยนะฮะ เม็ดขาวๆนี่ครับขอบด้านตรงลายกระหนกก็มีนะครับ เนี่ยตรงขอบนี้ก็มีนะครับเป็นมวลสารเม็ดขาวๆน่าจะเป็นมวลสารแร่นะ โอ้นี่ฮะด้านนี้ก็จะเป็นเยอะมากเลยอันนี้จะเป็นก้อนใหญ่เลยครับ นี่ด้านบนนี่ก้อนใหญ่มากเลยครับมวลสารก้อนใหญ่ๆเนี่ยชัดๆเลยก้อนใหญ่ๆเนี่ยที่ฝังไว้ในเนื้อพระนะครับเนี่ย นะฮะ ก็มีเยอะมากมีรอบเลยนะครับเนี่ย นะครับ ตรงเข่าหลวงพ่อก็มีนะฮะเนี่ยตรงเข่า นะครับ มีเยอะเลยเม็ดแร่เม็ดว่านขาวๆนะฮะ เพื่อนมาดูขอบตัดนะฮะขอบตัดก็จะเหมือนเหรียญนะฮะจะมีร่องรอยตัดเหมือนเหรียญเลยนะฮะเนี่ย ครับ เนี่ยก็จะมีมวลสารฝังในเนื้อพระนะฮะ ที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยฮะ ที่ไม่โผล่ก็เยอะอยู่นะครับข้างในที่ยังไม่โผล่ที่ฝังในเนื้อพระก็เยอะอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกดนะฮะ กดโค้ดนะครับกดโค้ดหงนะครับเนี่ย ด้านหลังก็จะเป็นหลวงปู่หงส์ก็จะมี รูปหงส์2ตัวนะครับ เรียกว่าเป็นรูปหงส์พญาหงส์ดีกว่าเนาะเรียกว่ารูปพญาหงส์2ตัวนะครับ ก็นี่ฮะแล้วก็จะ ด้านบนเขียนว่าเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขนะครับ ข้างบนจะเป็น นะ เขาเขียนว่ายันนะมีติ เป็น ยันของท่านนะประจำตัวของท่าน นะเมตินี่ฮะยันนะฮะนะเมตินะฮะ ด้านศีรษะหลวงพ่อก็จะเป็น เม็ดแร่นะฮะเม็ดแร่แร่วิเศษนะฮะเนี่ย ก็มีฝังทุกองค์นะครับนะแร่วิเศษนะ คมๆด้านล่างจะเป็นเขียนว่าหลวงปู่หงส์นะครับนะ กดคมๆแบบนี้เลย ก็ด้านหลังก็เหมือนด้านหน้านะครับมีเม็ดมวลสารฮะ เม็ดขาวๆนะที่โผล่ขึ้นมานะ ทั่วเนื้อพระเลยนะฮะเนี่ย เยอะแยะเลยนะครับเนี่ยเป็นเม็ดขาวๆนะฝังไปเนื้อพระ เฉพาะที่ฝังที่โผล่ขึ้นมานะครับเฉพาะที่โผล่ขึ้นมานี่ก็เยอะมากเลย แต่ที่ฝังในเนื้อพระก็อาจจะมีเยอะเยอะกว่านี้นะครับ ฮะ คมๆเป็นเนื้อแดงนิยมนะ ก็โดดเด่นทางเมตตามหาเสน่ห์เป็นเลิศนะก็ มีเสน่ห์แก่เพศตรงข้ามนะครับ ครับ มีเสน่ห์แก่เพศตรงข้ามนะครับ นะ ท่านใดโสดก็ สามารถ เอาไปใช้บูชามีเมียแน่นอนนะครับถ้าท่านใดโสดนะครับ รับรองว่าได้เมียแน่นอนนะครับ องค์นี้ราคาแค่หลักร้อยนะครับเพื่อนๆยังจับต้องได้นะแต่ขอบอก เพื่อนๆก่อนนะครับว่าผมก็ไปแบ่งสายตรงมานะครับองค์นี้ผมก็เดินบวกมาเหมือนกันนะครับแต่ก็อยากจะแบ่งให้สมาชิกในช่องเอาไว้บูชานะครับเพื่อนๆ ท่านใดชื่นชอบ ศรัทธาหลวงปู่หงส์นะครับ หาเช่าที่แพงๆไม่ไหวแล้วครับก็เช่าขุนแผนก็ เหมือนเดิมเหมือนกันพุทธคุณก็เหมือนกันนะครับนะไม่ต้องไปเช่าแพงนะครับเพื่อนๆองค์นี้นะฮะพุทธคุณ เหมือนกันทุกรุ่นเลยครับเพราะหลวงปู่หงเสกให้อย่างเข้มขลังนะครับเพื่อนๆ ครับไม่ต้องไปจ่ายแพงนะครับครับ องค์นี้ ผมมีแค่3องค์นะครับนะมีแค่3องค์นะครับก็อยากจะแบ่งปันให้สมาชิกในช่องนะครับ นะฮะ ผม มีแค่3องค์นะครับเนี่ย เอาแค่650 บาทนะครับเพื่อนๆแบ่งให้นะฮะ เอาแค่650 บาทนะครับเพื่อนๆมีแค่3องค์นะครับเพื่อนๆเนี่ยผมก็แบ่งมาได้แค่นี้เองนะครับ พอเช่าไม่ไหวแล้วราคาสูงมากเลย ก็ผมขอแบ่งมาได้แค่นี้3องค์อ่ะ ก็ ใคร ปิดก่อนก็ได้ก่อนนะครับเพราะว่ามีแค่นี้เองนะครับนะ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็แคปรูปส่งมาทางไลน์ได้นะครับนะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่สามารถ กดไปดูย้อนหลังได้นะครับ นะถ้าชอบรายการไหนก็แคปรูปส่งมาทางไลน์ได้นะครับนะก็บอกเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไลน์และเบอร์โทรให้ด้วยนะครับเพราะว่าเพื่อนๆบางท่านเนี่ยไม่ได้เล่นไลน์นะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามก่อนได้นะครับก็มีช่องทางหนึ่งนะครับเป็นช่องทาง Facebook หลักของผมเลย ที่ผมลงพระไว้ เยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆเข้าไปแอดเป็นเพื่อนได้นะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามและรับชมจนจบนะครับนะก็ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยเพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ทุกท่านด้วยนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้รับ ชมพระดีๆแบบนี้อีกนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ